สวัสดีครับ ช่องคนบ้านนาครับ ตอนนี้รอบดึก มากินขนม เป็นหมู่แม่บ้านครับ เป็นบรรยากาศมาเฮ็ด งานอยู่ทุ่งนาเลยครับนี่
เฮ็ดลูก
ฮะ
โอ้เฮ็ดงาน
เฮ็ดงานไม่ นี่ครับ ขนม ยิ้มยิ้มครับ ยิ้มยิ้มเห็นบ่ครับ ขนมยิ้มยิ้มนะครับ ขนมยิ้มยิ้มนะครับเด้อ ซื้อมาแต่พู้นล่ะ ในเมืองพู้นล่ะ <laughs> อยู่อะไรนี่เอิ้นก็อยู่ เดี๋ยวเสียงมันสิบ่ชัด ซื้อมาจาก อิหยังเกาะ เอ่อ โรงอาหารเนาะ กัลยา โรงบาลกัลยา ครับ อัน อันนี้มักส้มโอ ก็พาสู่เพิ่นกินแล้วครับ หมดไปหน่อยหนึ่งแล้วครับ ส่วนมากรอบดึกสิบ่มีหยัง สิเป็นการหิวเป็นส่วนใหญ่ครับ หิวนั่งฟังเสียงเขียด เสียงปลาบ้อนอยู่นี่ก็โอ้ก็ม่วนตั่วดีตั่วล่ะ เข้าท่าอยู่พี่น้อง ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่แฮ่งสิเข้าท่ากว่านี้ครับ แฮ่งสิเป็นตา มาท่องมาเที่ยวเดี๋ยวจั่งใดสิชวน หมู่ชวนพวกมากางเต็นท์อยู่นี่ มาเกี่ยวข้าวก็สิมีไก่อบโอ่ง เอ้ยบ่แม่นไก่ใต้น้ำติ ของเซียนอ๊อดเพิ่น มืออาชีพ ขนมครับ เออภาพงามตั่วล่ะเนาะ เดี๋ยวสิขายของนะครับต่อไป อันนี้เป็นทดสอบครับ ทดสอบว่า กล้องเสียงมันสิดีบ่ แล้วก็ มันสิขายของได้บ่น้า ครับ มันสิขาย โอ้ ลืมเอาเสื้อขึ้นมานำครับ อ่า ยกตัวอย่างก็ได้ครับ โอ้ บ่ได้เว้ย มันบ่สะท้อนแสง <laughs> มันต้องอยู่ในถุงพลาสติกครับ นี่ ต้องเป็นวัสดุโปร่งใสแบบนี้ครับ นอกนั้นก็ต้องมีไฟช่วย ยามกลางวันเดี๋ยวสิมาหา ไลฟ์ขายเสื้อนะครับ ดึกมาก็สินั่ง มันคือกินแซ่บแท้บัดนี้กินผู้เดียว อืม กับบักพร้าวครับบักพร้าว ฝากไว้ก่อน ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ มาเล่นมาเซา พักผ่อนเฮ็ดงานได้พร้อม อ๋อมีไฟครับ มีไฟ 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 มีอินเทอร์เน็ต ครับ มีสัญญาณเน็ต แต่สัญญาณมือถือหลักอาจสิ อ่า ได้บ้างบ่ได้บ้างนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ช่วง นะครับ ของ เอ ไอ เอส อ่า ความแรงของสัญญาณยังบ่ปานใดครับ อันนี้ ดี แท็ค ครับ ใช้สัญญาณ ดี แท็ค ในการ เอ่อ รับสัญญาณนะครับ สัญญาณของ ดี แท็ก ความเร็วเน็ตก็ประมาณ โอ้ แรงอยู่ พอ พอมันแรงนะครับ ก็คือพอเล่นได้ สองเมก สองเมกก็พอละ สำหรับเล่น Facebook ครับ อันดูคลิปวิดีโออาจสิช้าหน่อย เล่น ไลน์ เล่นหยังได้สบายครับ แต่ถ้ามาหลายคน สมมุติใช้หลายคนนี่ก็อาจสิสะดุดหน่อย เพราะว่ามันต้องแชร์เนาะ สมมุติ เน็ตสองเมกเล่นสองคนก็ หารสองก็คนละเมกจั่งซี้ครับ ก็อยู่ช่วงพัฒนาครับ เดี๋ยวให้มัน แรงขึ้น เพราะว่าก็ อาจสิใช้ไลฟ์สดในการทำงานอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะ มื้อนี้ก็เป็น เวลาโดนเติบแล้ว แม่บ้านเพิ่นก็สิ เฮ็ดเวียกต่อบ่รบกวนเพิ่น ครับ กินอ้างโดนแล้วเพิ่นบ่อยากนำ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนนะครับ อืม มันอาจสิโดน
<laughs> มันเป็นจั่งใดกิน
มันสิขมขมครับ
กินมันจะบูด
อืม กินเหมือนจะบูด
กินในบ้านบ่บูดแน่นอน
เอาครับ เดี๋ยวเจอกันคอนเทนต์หน้าครับ เป็นการขายของนะครับ อันนี้ผมทดสอบไมค์ ไปเบิ่งก่อนว่าต้องปรับหยังเพิ่มอีกบ่ ทดสอบไมค์ ถ้าขายของจริงก็อาจจะได้ใช้โปรแกรม อาจ หรืออาจสิใช้มือถือผู้หนึ่ง ใช้มือถือผู้หนึ่งอีกก็เปิดโน้ตบุ๊กตอบเอาจั่งซี้ อาจสิใช้วิธีนั้นอาจสิสะดวกกว่าครับ อ่า โอเค อันนี้เป็นการทดสอบเด้อครับ เดี๋ยวมื้อใดไลฟ์สดก็สิมาว่ากันใหม่อีกเทื่อหนึ่ง ขอบคุณครับ